แน่ใจหรือเปล่าว่าเรามาเพื่อขายขำ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่พอเห็นชุดนี้ก็เริ่มแน่ใจขึ้นเหมือนกัน ชุดอะไรเนี่ยแดงส้มหมวกแดงรองเท้าส้มเสื้อแดงส้มมีตุ๊กตาหมีบนเสื้อเขียนว่า HN มองแวบแรกเนี่ยผมคิดถึงพวกชุดปีใหม่อะ Happy New Year อะไรอย่างนี้นะครับแต่เลข29บนเสื้อไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรเลยเป็นคอลเลกชันตัวตลกสีเลือดที่อยู่ในตู้ใหม่ Diamond Royal นะครับดูจากสภาพชุดแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้โกนะ ไม่น่ามาอยู่ใน Diamond เลยอ่ะถึงแม้รอบนี้จะพยายามยัดชุดต่างๆใส่เข้ามาแต่ก็เป็นชุดที่เราสามารถใช้ลูกแก้วคริสตัลในร้านแลกได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกับใส่มาให้ดูเต็มเฉยๆอ่ะ
Okay.
ก็วันนี้มีตั๋วอยู่400ใบนะครับถ้าต้องใช้เพชรผมคงไม่สุ่มอ่ะตู้นี้แต่เนื่องจากตั๋วเนี่ยมันมีเยอะนะฮะเฮ้ย อะโถโถโถตกใจคิดว่าได้ชุดแล้วดันได้ชุดลองในตู้นะครับตั๋วมีเยอะไงวันนี้ขอโดนสัก200ใบหน่อย ได้อะไรอีกแล้ว โถได้แว่นจะหลอกให้ดีใจทำไมจริงๆของรางวัลใหญ่ออกค่อยสุดยอดไปเลยก็ได้นะเนี่ยผลึกคริสตัลรัวๆนะครับขอสัก200ใบอะวันนี้ สุดยอดไปเลยอีกแล้วเหรอได้กางเกง เฮ้ยอะไรมา2ชิ้นเลยได้หน้ากากไปกันต่อนะครับกดรัวๆ เฮ้ย โอ้ได้เสื้อดีใจหลายรอบแล้วนะเนี่ยของรางวัลใหญ่ยังไม่มาสักทีนี่ผลึกรัวๆเฮ้ย ผลึกคริสตัลเมื่อกี้ผลึกเล็กอันนี้ผลึกใหญ่ผลึกคริสตัลนี่ดีนะเอาไว้แลกชุดแลกปืนได้นะครับ มาต่อครับ เฮ้ย โอ้โธ่ได้ทรงผมกดไปเรื่อยๆก่อนจะได้ไอชุดรางวัลใหญ่เนี่ยอาจจะได้ชุดรองครบเซตก่อนนะ ได้เสื้อนะครับครบยังเนี่ยมาหลายชิ้นจัด ดีใจหลายรอบแล้วเนี่ยยังมาไม่ครบสักทีมาหน่อยเถอะ มาสักทีคิดว่าจะต้อง200ใบ เมื่อกี้เลขลัคกี้โดนไปเท่าไหร่ครับขอ slow ภาพช้าหน่อยใครมองทันกันบ้างนี่ slow ให้เห็นชัดๆนะครับ Lucky Royal ทุกวันนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปว่ายังไม่รู้ว่าเลขมันตันเท่าไหร่เลยนะเนี่ย แต่ละคนตันไม่เท่ากันหรือยังไงใครสุ่มก็อย่าลืมกดรับตั๋ว diamond ด้านขวานี้ด้วยนะครับ
Okay.
ก็เป็นชุดแบบใส่เล่นทั่วไปนะฮะแดงส้มมีตุ๊กตาหมีแต่เบอร์29นี่คืออะไรผมงงมากเลยนะเนี่ยไม่รู้เขาใส่มาทำไมหรือว่าไม่มีที่มาที่ไปใส่มาเฉยๆอ่ะสรุปแล้ววันนี้โดนไปกี่ใบก็ดูได้จากบนหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งปืนที่มีการปรับเปลี่ยนใน patch ล่าสุดนะเรียกว่าถูก buff ขึ้นมาน่าใช้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าปืนอะไรพร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้าชุดก็ซ่อนเกาะธรรมดานะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ช่วงนี้นะครับออกจากบ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยครับ เหมือนกับมีใครดึงพระอาทิตย์ลงมาหาแบบว่าพระอาทิตย์มันจะเผาโลกหรือเปล่า มันร้อนแบบสุดๆไปเลยนะครับอุณหภูมินี่คือ40กว่าบ้านใครที่เปิดพัดลมเนี่ยเหมือนกับเอาไดร์เป่าผมมาเปิดใส่ตัว มีแต่ลมร้อนพุ่งเข้ามานะครับอยากจะอาบน้ำวันละ 7-8 ครั้งแต่ก็เปลืองค่าน้ำอีก ก็เลยไม่อาบดีกว่านะครับเปิดแอร์เอา <laughs> สรุปเปลืองกว่าเดิมหลีกหนีการเปลืองค่าน้ำมาเปลืองค่าไฟแทน มาลุยกันครับ วันนี้เราจะตามหาปืนแต่ก่อนตามหาปืนเราต้องบู๊คนก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยแก๊งอะไรเนี่ยเฮ้ย แก๊งอะไรเนี่ยเฮ้ย ไปไหนน้อง ยังไม่หมด ว่าไงเสื้อขาว ชุดคุ้นๆนะ ชุดเหมือนอยู่ในตู้ที่ได้มาเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้สุ่มมาก็เกือบได้ครบทุกชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับเกือบๆนะแต่ยังได้ไม่ครบมันคละกันไงมันมีทั้ง2ชุดชุดชายชุดหญิงแต่ถ้าใครมีคิดสั้นเยอะก็เอาไปแลกที่ร้านได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย มายืนแอบอะไร มายืนยิ้มอยู่ริมกำแพง ทางนู้นอีกคนมาเยอะแฮะวันนี้ลงวงฟ้าวันนี้มีสนุกแน่นอน รอไป4คิวเอ้าแล้วใคร ยืนทำอะไร หมดตี้ไปนะ ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องชุบด้วยไปโดดใหม่พร้อมกันเลยเพื่อนจะได้ไม่ต้องรอ จริงๆเป็นอะไรที่ชอบมากนะถ้าเกิดเราเล่นทีมแล้วเพื่อนตายเนี่ยเราจะเชียร์ให้เพื่อนแบบเพื่อนที่รอดชีวิตอยู่อ่ะตายตามไปเลยมันจะได้เล่นใหม่พร้อมกัน เพราะถ้าเชียร์ให้เขาชนะเนี่ยไอคนตายมันจะรอนานไงวิเหรียญอะไรในกองเริ่มไอคนตายมันจะรอนานแล้วมันจะแบบว่าทำให้ไม่อยากเล่นนะครับเราก็เลยเชียร์ให้เพื่อนตายดีกว่า จะได้เริ่มพร้อมๆกัน นี่เจอแล้วนะครับปืนที่ตั้งใจจะลงมาเล่นในวันนี้ก็คือปืนฟาร์มาร์ทนั่นเองนะครับอัพขึ้นเลเวล3เลยเป็นอีกหนึ่งปืนที่อยู่คู่กับ Free Fire มาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับก็โดนปรับเปลี่ยน buff ไปหลายครั้งซึ่งปัจจุบันนี้นะครับใน patch อัปเดตล่าสุดฟาร์มาร์ทถูก buff ความสามารถเพิ่มขึ้นมาครับโดยสิ่งที่ถูก buff ขึ้นเนี่ยก็คือความเสียหายจากกระสุนนัดที่3จะบวกความแรงขึ้นครับที่เลเวล1กับ2เนี่ยมันจะบวก 8% แต่ที่เลเวล3มันจะบวก 15% ครับ ถือว่าเยอะนะ เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ หมดเถอะ อุ้ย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  ขึ้นไปได้ไงอะหลังคาบ้าน นายขึ้นไปยังไงก่อนอ๋อมันมีห่วงยางนี่เนาะ ดูดของก่อนอุ้ย ยัดระเบิดมาแบบนี้ ไอ้นี่มันมืออาชีพนี่หว่าหรือว่าผมจะเจอนักแข่ง Free Fire ตัวตึงแชมป์ระดับภูมิภาควันนี้เขาลงมาซ้อมในโหมดทั่วไปผมจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือไม่เฮ้ยแล้วทางซ้ายยังมีอีกเหรอมันมีกี่คนเนี่ยวงนี้นักแข่งนัดกันลงมาซัดบนเครื่องบินปะเนี่ย นุ่น ล้มสา เนี่ยนะครับคือความแรงของปืนฟาร์มาสกระสุนนัดที่3ที่ปืนเลเวล3เนี่ยมันบวกความแรง 15% นะ 15% เนี่ยหมายความว่าถ้าปกติยิงนัดละ100โดนบวก 15% ก็เท่ากับจะยิงนัดละ115นะครับแรงขึ้นแบบว่ารู้สึกได้อะ
Okay.
แต่เฉพาะนัดที่3เท่านั้นนะนัดที่1กับ2นี่คือเท่าเดิมนะครับโดยรวมผมถือว่าดีเพราะว่าฟาร์มาสเนี่ยพอเรากดรัวๆต่อเนื่องเนี่ยนัดที่3มันออกบ่อยมากเลยนะใครที่ชอบเล่นปืนไรเฟิลที่มันยิงแรงๆเนี่ยผมเชียร์ให้เล่นฟาร์มาสเลยนะครับแต่ว่าต้องขยันกดเมื่อยนิ้วนิดนึงมันกดค้างไม่ได้นะจ๊ะ เฮ้ย อุ้ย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  ยิงคมซะด้วย ยิงคมซะด้วยแต่ว่าเขาอยู่ที่โล่งยังไงผมก็ได้เปรียบผมจะโชว์วิชานะ RGS นำล่อง ฟาร์มาสับยิง ฟาร์มาสับยิง อยู่ที่โล่งหรือจ้าจะสู้คนในวงเนี่ยครับถ้าเราขยันกดเนี่ยมันจะยิงแรงแบบนี้แหละแรงกว่าพวก AK พวกสกานะครับเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยอะไรมาเนี่ย เฮ้ย วาร์ปได้ด้วยหรอ วาร์ปได้ด้วยหรอ ไอตัวนี้มันปรับ skill ใหม่ใช่ไหมผมยังไม่ได้กลับไปดูรายละเอียดมันเลยอะไอตัวที่แยกร่างอะ เดี๋ยวนี้มันปล่อยเดินหน้ามาหาเป้าหมายได้แล้วหรอเมื่อก่อนตอนรีวิวมันยืนอยู่นิ่งๆนี่หว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ GM ปรับบ่อยเริ่มจะงงแต่ก็ดีเหมือนกันนะมีการปรับ buff ปรับ nerf แต่ละตัวละครนะครับมันจะได้เกิดความรู้สึกแบบเหมือน ROV อ่ะต้องคอยติดตามอัพ patch ว่าตัวนู้น buff ตัวนี้ nerf มันจะได้เกิดความน่าเล่นไม่จำเจนะครับ แม่ลงวงฟ้าต้นเกมล่อไป10 kill 10 kill เลยเหรอวัยรุ่น3ตี้ได้มั้งเนี่ยอันนี้ขนาดยิงไม่เต็มตี้นะถ้าเต็มตี้ต้อง12คน ชุดนี้นะครับรู้สึกว่าตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยนะดูโหลๆยังไงก็ไม่รู้แต่พอมาใส่เล่นในเกมมันก็ดูแปลกตาดีนะครับคือดูมีสีสันอะส้มแดงกางเกงเป็นขาสั้นหมวกก็สีแดงผมขาวนะครับก็ดูสีสันเนี่ยมันแปลกดีนะแต่ถ้าถามว่ามันสวยถึงขนาดที่ต้องเอาเพชรไปสุ่มไหมเนี่ยส่วนตัวผมว่าไม่นะเก็บเพชรไว้ดีกว่าเก็บไว้ซื้อขนมดีกว่า เอาพวกตั๋วฟรีมาสุ่มก็พอแล้วนะครับถ้าเกิดโชคดีกดไม่กี่ใบก็อาจจะได้เลยนะโดยเฉพาะคนที่เป็นสายฟรีนะครับผมสังเกตหลายทีแล้วส่วนใหญ่จะสุ่มได้ของดีกัน แต่สายเติมเนี่ยได้แต่ของเกลือ ใช่ไหมวัยรุ่นใครขับรถเนี่ย เสียงลั่นเลยนะ อ้าวระเบิด รถระเบิด อะไรฟันอะไร ฟันหยุดกระสุนเหรอ ไปตายซะ ไปไหนละอีกคนนึงอยู่ในบ้านหรอหยอด RGS นำร่องอุ๊ยไม่โดน ปับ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  ยิงคนวิ่งมันไม่ค่อยโดนนะครับฟาร์มาสแต่ถ้ายิงคนยืนนิ่งๆเนี่ยโคตรแรงบอกเลย นี่เดี๋ยวมาคอยดูพร้อมกันนะตอนนี้ปืนฟาร์มาสผมอัพเต็มเวล3แล้วนะครับมันยิงแรงขึ้น 15% มาดูกันว่าแรงสุดที่ทำได้ในวันนี้จะนัดละเท่าไหร่ ถึงนัดละ60หรือเปล่าแต่ไม่น่าถึงหรอกน่าจะอยู่ประมาณ40ถึง50ถ้าให้ผมเดานะ ข้างบนคนหนึ่ง เฮ้ยหลังมาไง ปับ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 35ปับปับปับ48เห็นปะนัดละ48นะเมื่อกี้เข้าตัว damage เหลืองแต่ถ้าเข้าหัวเนี่ย100กว่า อุ้ยเกือบตายใครอ่ะยิงอย่างคมเกือบตายเนี่ยเมื่อกี้เลือดเหลือ1รอดมาได้เฉย มานี่ดิ39หยอด RGS ไป เอ้าวิ่งไปไหนแล้ว ปับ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 39คนนี้มีเกาะถ้าไม่มีเกาะเนี่ยมันจะเข้า40กว่า40ไปปลายเลย
Okay.
แต่ผมไม่แน่ใจถึง50ป่ะนะเดี๋ยวลองสังเกตกันดูนะครับแต่อย่าลืมนะว่าเราควรจะอัพฟาร์มาให้เต็มเวล3ก่อนเพื่อความแรงสูงสุดนะครับ เวล1กับ2มันแรงเท่ากัน ใครขับรถจี๊ปมาจอด เฮ้ย มาดิเพื่อน ปับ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  หยอดเข้าบ้านไปไม่โดนโหแล้วผมเข้าระยะประชิดแบบนี้ ตอมตอมตอม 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 ตุยซะ ตับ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  คนนี้30กว่าเกาะน่าจะหนาใช่ไหมเพื่อน มิสซิตโคฟอน ปับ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  อันนี้38 38เนี่ยเกาะเขาน่าจะยังอยู่นะ7คนครับเฮ้ย หยิบเก่าอุ้ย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  ปับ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 68เฮ้ย แปะหัวไป นัดละ68เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมีคนจะโถม จอด RGS ซ้ายมาผู้เล่นที่คุณยิงล้มมีอุปกรณ์ฟื้นตัวอยู่เอ้า สวย ปั๊มปั๊ม วิ่งมาอย่างงี้ ลูกซองยัดหน้าให้ ปั๊บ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 อุ้ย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 ซ้ายมาไง ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม มาเด้ นัดละ68นะน้อง ทำเป็นเล่นถือว่าแรงมากนะครับ68เนี่ยดอกละเกือบ70นี่มันแรงพอๆกับไอ้พวก M14 เลยนะเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครฮิตเล่นเลยนะ M14 เมื่อก่อนผมชอบมากนะครับตั้งแต่โดน nerf ยิงเบาลงเนี่ยไม่ค่อยมีใครจับอีกเลย โอ้ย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 หลังเข้า ตับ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  อันนี้เบานะเข้า22เฮ้ย เหลือ2คนแล้วนี่หว่าอย่างนี้ต้องดูชุดกันก่อนนะครับและนี่ก็คือชุดใหม่ตัวตลกสีเลือดไม่รู้ว่าตลกยังไงเหมือนกันนะก็อาจจะตลกแหละแต่ไม่ได้ตลอด ก็ลองดูแล้วกันนะสวยไม่สวยตัดสินใจกันดูแต่ผมว่าอย่างน้อยก็ได้แปลกแหละแปลกตรงขาสั้นแล้วก็สีแดงสีส้มนะครับ มาคนสุดท้ายนายอยู่ไหน มาลอง damage ปืนหน่อยนะจ๊ะ อยู่นู่นหรอ หยอดไปหนึ่งอ้าวเอวิ่งเอวิ่งเอ วิ่งยังงี้จะยิงยังไงเอา RGS ไปแล้วกันไม่ต้องเล่นแล้วฟาร์มาร์ทวิโดนเอาไปอีกต่อม โดนนั่นน่ะ ลาก่อยนั่นน่ะโดนอย่างนี้ เตรียม bye bye เลย ปับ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 65นะครับ โคตรจะแรงคุณผู้ชม บอกเลยใครกำลังเบื่อปืนเดิมๆเนี่ยแนะนำนะครับฟาร์มาร์ทผมเชียร์เลยติด meta แน่นอนกระบอกนี้ทั้งรัวทั้งแรงนะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับชุดใหม่ไดมอนด์แล้วก็ฟาร์มาร์ทอัปเกรดใหม่ใน patch ล่าสุดนะครับลองพิจารณากันดูแล้วกันนะฮะว่าจะสุ่มหรือว่าจะผ่านสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ